ในพงไพรใกล้กับกรุงปราก ปี 1991 ร่างของหญิงสาวนิรนามถูกค้นพบในสภาพที่ทำให้ผู้พบเห็นต้องเบือนหน้าหนี เธอนอนเปลือยกายอยู่บนพื้นดินที่เย็นชื้น มีเพียงชุดชั้นในที่บิดเบี้ยวผิดรูป และถูกใช้เป็นเครื่องมือสังหารโหด มันถูกพันรอบลำคอของเธอ และผูกเป็นปมพิสดารที่แน่นหนาจนน่าขนลุก ร่องรอยฟกช้ำบนร่างกาย บ่งบอกถึงการต่อสู้ ขัดขืนอย่างสุดชีวิต และการถูกย่ำยีศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์อย่างป่าเถื่อน นี่คือศพแรกที่ถูกพบในซีรีส์การฆาตกรรม ที่จะสร้างความหวาดผวาไปทั่วทั้งยุโรป และลามข้ามทวีปไปยังอเมริกา และมันคือจุดเริ่มต้นที่ทำให้โลกต้องจารึกชื่อของปีศาจในคราบนักเขียนแจ็ค อุนเตอร์เวเกอร์ สวัสดีครับ ผมโตโต้จากช่อง SKETFILM และนี่คือเรื่องราวทั้งหมดของคดีนี้อย่างละเอียดทุกแง่มุม หากคุณชื่นชอบเรื่องราวแนวสืบสวนสอบสวนที่เข้มข้นและเจาะลึก อย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ในทุกช่องทาง ทั้ง Facebook TikTok และแน่นอนที่นี่ YouTube SKETFILM เพื่อไม่ให้พลาดทุกเรื่องราวที่เราจะนำมาเล่าให้ฟังครับ เรื่องราวของแจ็คอุนเตอร์เวเกอร์ไม่ได้เริ่มขึ้นในปี 1991 แต่ต้องย้อนกลับไปไกลกว่านั้น ชีวิตในวัยเยาว์ของเขาคือเบ้าหลอมชั้นดีที่สร้างอสูรขึ้นมา เขาเกิดในปี 1950 โดยมีแม่เป็นหญิงขายบริการในออสเตรีย และไม่เคยได้เห็นหน้าพ่อผู้ให้กำเนิดเลยแม้แต่ครั้งเดียว แจ็คถูกทอดทิ้ง และถูกส่งไปอยู่กับปู่ที่ขึ้นชื่อเรื่องความรุนแรง และมักจะเมามายไม่ได้สติ สภาพแวดล้อมที่โหดร้ายหล่อหลอมให้เขากลายเป็นเด็กหนุ่มที่เต็มไปด้วยปัญหา เขาเริ่มก่ออาชญากรรมเล็กๆ น้อยๆ ตั้งแต่อายุอย่างน้อย ลักขโมย ทำร้ายร่างกาย และใช้ชีวิตวนเวียนอยู่กับการเข้าออกสถานพินิจเป็นว่าเล่น นี่คือจุดกำเนิดของบุคคลที่สังคมมองว่าเป็นเพียงแค่อาชญากรชั้นปลายแถว แต่ไม่มีใครคาดคิดเลยว่า เด็กหนุ่มคนนี้กำลังจะกลายเป็นฆาตกรต่อเนื่องที่โด่งดังที่สุดคนหนึ่งในประวัติศาสตร์ ก้าวแรกสู่เส้นทางสายโลหิตของแจ็คเกิดขึ้นในปี 1974 อย่างโหดเหี้ยมและชัดเจน เขาได้พบกับมาร์กาเร็ตเชเฟอร์ เด็กสาววัย 18 ปีชาวเยอรมัน เหตุการณ์ในวันนั้นเริ่มต้นจากการชักชวนไปยังที่พักของเขา แต่แล้วมันก็แปลเปลี่ยนเป็นฝันร้ายที่หญิงสาวไม่มีวันได้ตื่นขึ้นมาอีก แจ็คบังคับขืนใจเธออย่างทารุณ และเมื่อเธอขัดขืน เขาได้ใช้ความรุนแรงเข้าจัดการอย่างบ้าคลั่ง เขาบีบคอเธอก่อนจะคว้าท่อนเหล็กฟาดเข้าไปที่ศีรษะของเธอซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนแน่นนิ่ง จากนั้นเขานำเสื้อชั้นในของเธอมามัดรอบคอเพื่อสร้างหลักฐานเท็จให้ดูเหมือนเป็นการขาดอากาศหายใจ แต่ความวิปริตยังไม่จบสิ้น เขายังคงกระทำชำเรากับร่างที่ไร้วิญญาณของเธออีกหลายครั้ง ก่อนจะนำร่างไปทิ้งเพื่อปกปิดความผิดของตนเอง การกระทำอันเหี้ยมโหดในครั้งนั้นไม่ได้ถูกเก็บเป็นความลับได้นานนัก ในที่สุดฝ่ายสืบสวนก็ตามแกะรอยมาจนถึงตัวแจ็คได้สำเร็จ เขาถูกจับกุมและนำตัวขึ้นสู่กระบวนการยุติธรรม หลักฐานมัดตัวเขาอย่างแน่นหนาจนไม่อาจดิ้นหลุด และศาลได้ตัดสินให้เขารับโทษสูงสุด นั่นคือจำคุกตลอดชีวิต ดูเหมือนว่าเรื่องราวของอาชญากรคนนี้จะจบลงที่หลังกำแพงเรือนจำ แต่ในความเป็นจริงแล้วมันเป็นเพียงการพักครึ่งของละครสยองขวัญฉากใหญ่ที่กำลังจะเปิดม่านในอีกไม่ช้า ชีวิตหลังกำแพงสูงของแจ็คไม่ได้เป็นอย่างนักโทษทั่วไป เขาค้นพบพรสวรรค์ด้านใหม่ของตัวเอง นั่นคือการเขียน เขาเริ่มเขียนบทกวี เรื่องสั้นและนวนิยายที่บอกเล่าถึงชีวิตอันขมขื่นของเขา การถูกจองจำและแง่มุมมืดของสังคม ผลงานของเขาได้รับการตีพิมพ์ และสร้างความประทับใจกับเหล่าปัญญาชนและศิลปินในออสเตรียเป็นอย่างมาก พวกเขามองว่าแจ็คคือตัวอย่างที่สมบูรณ์แบบของการกลับตัวกลับใจ คือบุคคลที่สามารถใช้ศิลปะชำระล้างความผิดในอดีต และเกิดใหม่ได้อย่างงดงาม บันทึกเรื่องราวชีวิตของเขาที่ชื่อว่า Fegefeuer eine Reise ins Zuhause หรือแดนชำระการเดินทางสู่เรือนจำ กลายเป็นหนังสือขายดีถล่มทลาย มันถูกนำไปสร้างเป็นภาพยนตร์ และทำให้ชื่อของแจ็ค อุนเตอร์เวเกอร์โด่งดังไปทั่วประเทศ เขากลายเป็นสัญลักษณ์ของความหวังและโอกาสครั้งที่สอง สื่อต่างๆ ประโคมข่าวเรื่องราวของเขาอย่างต่อเนื่อง เหล่าคนดังและนักวิชาการจำนวนมาก นำโดยเอลฟรีเด เยริเนก ผู้ซึ่งต่อมาได้รับรางวัลโนเบลสาขาวรรณกรรม ร่วมกันลงชื่อในคำร้อง เพื่อขอให้เขาปล่อยตัวออกจากเรือนจำ พวกเขาเชื่ออย่างสุดใจว่าแจ็คได้สำนึกผิดและเปลี่ยนแปลงตัวเองเป็นคนใหม่แล้ว วันที่ 23 พฤษภาคม ปี 1990 หลังจากถูกจองจำมานานถึง 15 ปี แจ็ค อุนเตอร์เวเกอร์ก็ได้รับการปล่อยตัวเป็นอิสระ เขาก้าวออกจากเรือนจำในฐานะวีรบุรุษ มีนักข่าวและแฟนคลับมารอต้อนรับอย่างอบอุ่น เขาสวมสูทสีขาวสะอาดตา ราวกับต้องการจะบอกว่าเขาได้ชำระล้างมลทินในอดีตไปหมดแล้ว เขากลายเป็นแขกรับเชิญคนสำคัญในรายการโทรทัศน์ต่างๆ ได้จัดรายการวิทยุเป็นของตัวเอง และยังคงเขียนหนังสือที่ได้รับการตอบรับอย่างดีเยี่ยม ชีวิตของเขาดูเหมือนจะสมบูรณ์แบบ เขามีชื่อเสียง เงินทองและการยอมรับจากสังคม ที่น่าสนใจไปกว่านั้นคือ เขาได้รับงานเป็นนักข่าวสายอาชญากรรม ให้กับสถานีวิทยุของรัฐบาลออสเตรีย เขาได้เข้าไปสัมภาษณ์เจ้าหน้าที่สืบสวนเกี่ยวกับคดีฆาตกรรมต่างๆ ได้ลงพื้นที่เกิดเหตุ และได้พูดคุยกับหญิงขายบริการในย่านโคมแดง โดยอ้างว่าเพื่อหาข้อมูลมาใช้ในการทำงานของเขา ขณะที่ทุกคนกำลังหลงใหลกับภาพลักษณ์นักเขียนผู้กลับใจ แจ็คกำลังใช้สถานะใหม่ของเขาเป็นใบเบิกทางเพื่อเข้าถึงเหยื่อรายต่อไปได้ง่ายขึ้นยิ่งขึ้น เพียง 4 เดือนหลังได้รับอิสรภาพ ในเดือนกันยายน 1990 กามมืดก็เริ่มทำงานอีกครั้ง หญิงขายบริการชาวเช็ก ชื่อบลังกาบ็อกโควาถูกพบเป็นศพในสภาพที่น่าสยดสยอง ร่างของเธอถูกทิ้งไว้ในป่า ร่องรอยการต่อสู้ปรากฏชัดเจน และที่สำคัญที่สุดคือ วิธีการสังหาร เธอถูกรัดคออย่างรุนแรงด้วยถุงน่องของเธอเอง ซึ่งถูกผูกเป็นปมที่ซับซ้อนและแน่นหนาเป็นพิเศษ นี่คือการปรากฏขึ้นครั้งแรกของลายเซ็นที่จะกลายเป็นสัญลักษณ์ของฆาตกรต่อเนื่องรายนี้ ในช่วงเวลาเดียวกันนั้น แจ็คอุนเตอร์เวเกอร์ ในฐานะนักข่าวสายอาชญากรรม ได้ลงพื้นที่ทำข่าวเกี่ยวกับคดีนี้ เขาวิเคราะห์พฤติกรรมของฆาตกรได้อย่างเฉียบขาด ราวกับว่าเขาสามารถอ่านใจคนร้ายได้อย่างทะลุปรูโปร่ง ซึ่งในความเป็นจริงแล้ว เขาไม่ได้กำลังวิเคราะห์ใครเลย นอกจากตัวของเขาเอง ฆาตกรไม่หยุดเพียงแค่นั้น ในเดือนตุลาคม 1990 1 เดือนหลังจากคดีของบลังกา เอลฟรีเดเชเรม หญิงขายบริการชาวออสเตรีย ก็ถูกพบเป็นศพในลักษณะเดียวกันทุกประการ เธอถูกรัดคอด้วยเสื้อชั้นในของตัวเอง และถูกทิ้งไว้ในป่าเปลี่ยว ฝ่ายสืบสวนเริ่มตระหนักว่า พวกเขากำลังเผชิญหน้ากับฆาตกรต่อเนื่อง แต่ยังไม่สามารถระบุตัวผู้ต้องสงสัยได้ จากนั้นในเดือนมกราคม 1991 หายนะก็มาเยือนอีกครั้ง ซิลเวีย ฮาเลอร์ ถูกพบเป็นศพด้วยวิธีการเดียวกันไม่มีผิดเพี้ยน ปมเชือกอันเป็นเอกลักษณ์ยังคงปรากฏเด่นชัด การฆาตกรรมที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง และมีรูปแบบชัดเจนเช่นนี้ ได้สร้างความหวาดกลัวไปทั่วย่านโคมแดงของเวียนนา หญิงสาวหลายคนต่างหวาดผวาและไม่กล้าออกไปทำงานตามลำพัง แต่ฆาตกรก็ยังคงลอยนวลอยู่ท่ามกลางแสงสีของเมือง ความเหี้ยมโหดไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในออสเตรีย ในเดือนเมษายน 1991 แจ็คเดินทางไปยังเมืองกราส และที่นั่นบรุนฮิลเดมัสเซอร์ก็กลายเป็นเหยื่อรายต่อไปของเขา เธอถูกรัดคอด้วยเสื้อชั้นใน และถูกทิ้งไว้ในสภาพเปลือยเปล่าเหมือนกับเหยื่อรายอื่นๆ การที่ฆาตกรสามารถเคลื่อนที่ข้ามเมือง และก่อเหตุได้อย่างต่อเนื่อง โดยไม่ทิ้งร่องรอยไว้มากนักทำให้การสืบสวนเป็นไปอย่างยากลำบาก ในขณะนั้นมีเจ้าหน้าที่สืบสวนอาวุโสคนหนึ่ง ชื่อว่าเอิร์นสไกเกอร์ ซึ่งเป็นผู้ที่เคยทำคดีแรกของแจ็คเมื่อ 15 ปีก่อน เขาเริ่มรู้สึกตังหงิดใจกับความคล้ายคลึงกันของคดีใหม่ๆ เหล่านี้ กับคดีฆาตกรรมมาร์กาเร็ตเชเฟอร์ สัญชาตญาณของเขากำลังบอกว่าฆาตกรที่พวกเขาตามล่าตัวอยู่นั้น อาจจะเป็นคนดังที่อยู่ในแสงไฟตลอดเวลาก็เป็นได้ ในปี 1991 ขณะที่คดีฆาตกรรมต่อเนื่องในออสเตรียยังคงเป็นปริศนา แจ็ค อุนเตอร์เวเกอร์ ได้รับการว่าจ้างจากนิตยสารฉบับหนึ่ง ให้เดินทางไปยังลอสแอนเจลิส สหรัฐอเมริกา เพื่อเขียนบทความเกี่ยวกับความแตกต่างของวัฒนธรรมโคมแดง ที่น่าทึ่งไปกว่านั้นคือ เขาได้ติดต่อขอร่วมลาดตระเวนไปกับหน่วยงานบังคับใช้กฎหมายของลอสแอนเจลิส LAPD ในย่านที่มีอาชญากรรมชุกชุม และเป็นแหล่งค้าบริการ เขาได้เห็นการทำงานของเจ้าหน้าที่ ได้พูดคุยกับหญิงขายบริการในพื้นที่ และซึมซับบรรยากาศของโลกใต้ดินในอเมริกาอย่างใกล้ชิด ไม่มีเจ้าหน้าที่คนไหนในลอสแองเจลิสที่รู้ประวัติอาชญากรรมที่แท้จริงของเขา แต่สิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือ เขาไม่ได้มาที่นี่เพื่อเขียนหนังสือเพียงอย่างเดียว แต่เขากำลังมองหาพื้นที่ล่าแห่งใหม่ และเมืองแห่งนางฟ้าก็กำลังจะกลายเป็นเวทีสำหรับการแสดงความโหดเหี้ยมครั้งต่อไป การมาเยือนของแจ็คได้นำพาฝันร้ายข้ามทวีปมาสู่ลอสแอนเจลิสด้วยเช่นกัน ในเดือนมิถุนายน 1991 หญิงขายบริการ 3 ราย ถูกพบเป็นศพในเวลาไล่เลี่ยกัน พวกเธอคือแชนนอน เอ็กซ์ลีไอรีน โรดิเกส และเพ็กกี้ บูธ สภาพศพของหญิงสาวทั้ง 3 ราย สร้างความตกตะลึงให้กับฝ่ายสืบสวนของ LAPD เป็นอย่างมาก พวกเธอถูกทำร้ายร่างกายและขืนใจอย่างรุนแรง และที่สำคัญที่สุดคือ พวกเธอถูกสังหารด้วยการรัดคอโดยใช้เสื้อชั้นในของตัวเอง ซึ่งถูกผูกเป็นปมในลักษณะพิเศษแบบเดียวกันกับที่พบในออสเตรียทุกประการ มันคือลายเซ็นของฆาตกรคนเดียวกันอย่างไม่ต้องสงสัย ข่าวนี้ได้ไปถึงหูของเอิร์นสไกเกอร์ในออสเตรีย และความสงสัยของเขาก็กลายเป็นความมั่นใจในทันที รูปแบบการก่อเหตุที่เหมือนกันราวกับถอดแบบออกมาเช่นนี้ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญอย่างแน่นอน เมื่อไกเกอร์ประสานงานกับ LAPD และนำไทม์ไลน์การเดินทางของแจ็คมาเปรียบเทียบกับช่วงเวลาที่เกิดเหตุฆาตกรรม ในทั้งสองทวีป ก็พบว่ามันสอดคล้องกันอย่างสมบูรณ์แบบ แจ็คอยู่ในพื้นที่ทุกครั้งที่เกิดเหตุฆาตกรรมขึ้น ทั้งในออสเตรีย เชโกสโลวาเกีย และลอสแองเจลิส ความน่าจะเป็นที่เรื่องทั้งหมดนี้จะเป็นเพียงความบังเอิญนั้นแทบจะเป็นศูนย์ เมื่อหลักฐานเริ่มแน่นหนาขึ้น ทางการออสเตรียจึงได้ออกหมายจับแจ็คอุนเตอร์เวเกอร์อย่างเป็นทางการในข้อหาฆาตกรรมต่อเนื่อง แต่ดูเหมือนว่าแจ็คจะไหวตัวทัน เขารู้ดีว่าฝ่ายสืบสวนกำลังตามรอยเขาอยู่ ก่อนที่หมายจับจะถูกนำมาถึงตัวเขา แจ็คและบีอังกาแฟนสาววัยรุ่นของเขาก็ได้หายตัวไปจากออสเตรียอย่างไร้ร่องรอย การไล่ล่าครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ยุโรปได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว การหลบหนีของแจ็คอุนเทอร์เวเกอร์ไม่ใช่การซ่อนตัวอยู่อย่างเงียบๆ แต่เขากลับเล่นเกมกับสื่อและเจ้าหน้าที่อย่างท้าทาย หลังจากที่เขาและแฟนสาวหายตัวไป พวกเขาก็เดินทางข้ามชายแดนไปยังสวิตเซอร์แลนด์และฝรั่งเศส ก่อนที่จะบินข้ามมหาสมุทรแอตแลนติก กลับไปยังสหรัฐอเมริกาอีกครั้ง ตลอดการหลบหนี แจ็คได้ใช้เครื่องมือสื่อสารติดต่อกลับมายังสื่อในออสเตรียหลายครั้ง เขาให้สัมภาษณ์พิเศษ โดยยืนยันความบริสุทธิ์ของตัวเอง และกล่าวหาว่าเจ้าหน้าที่กำลังสร้างเรื่องเพื่อใส่ร้ายเขา เขากล่าวว่าทั้งหมดเป็นแผนการที่จะทำลายชื่อเสียงของเขา เพราะสังคมออสเตรียไม่เคยยอมรับคนที่เคยทำผิดพลาดได้อย่างแท้จริง แต่เกมซ่อนหาของเขากำลังจะถึงตอนจบ ทางการออสเตรียได้ประสานงานกับหน่วยงานบังคับใช้กฎหมายระหว่างประเทศ ทั้งอินเตอร์โพลและ FBI เพื่อขอความช่วยเหลือในการติดตามจับกลุ่มตัวแจ็ค ปฏิบัติการไล่ล่าตัวแจ็คอุนเทอร์เวเกอร์ มาถึงจุดไคลแม็กซ์ในวันที่ 27 กุมภาพันธ์ 1992 ที่เมืองไมอามีรัฐฟลอริดา หลังจากที่ FBI และหน่วยงาน US Marshal ได้รับข้อมูลที่แน่ชัดเกี่ยวกับที่อยู่ของเขา พวกเขาก็วางแผนเข้าจับกลุ่มอย่างรัดกุม แจ็คถูกพบที่โรงแรมแห่งหนึ่งในย่านเซาท์บีช เขาไม่ได้มีท่าทีขัดขืนหรือต่อสู้ใด ๆ เมื่อเจ้าหน้าที่แสดงตัวเข้าจับกุม การเดินทางหลบหนีข้ามทวีปของเขาได้สิ้นสุดลงแล้ว การจับกุมตัวแจ็คกลายเป็นข่าวใหญ่ไปทั่วโลก ภาพของนักเขียนชื่อดังที่เคยเป็นขวัญใจมหาชน บัดนี้กลับถูกสวมกุญแจมือ และควบคุมตัวโดยเจ้าหน้าที่ติดอาวุธ สร้างความตกตะลึงให้กับผู้คนเป็นอย่างมาก หลังจากถูกจับกลุ่ม แจ็คถูกนำตัวเข้าสู่กระบวนการส่งผู้ร้ายข้ามแดน เพื่อกลับไปรับการพิจารณาคดีที่ประเทศออสเตรีย เมื่อแจ็คอุนเทอร์เวเกอร์ถูกส่งตัวกลับมายังออสเตรีย การพิจารณาคดีครั้งประวัติศาสตร์ก็ได้เริ่มต้นขึ้น ตลอดกระบวนการพิจารณาคดี แจ็คได้เปลี่ยนห้องสี่เหลี่ยมที่น่าเบื่อให้กลายเป็นเวทีการแสดงของเขา เขายังคงรักษาภาพลักษณ์ของศิลปินผู้ถูกใส่ร้ายได้อย่างแนบเนียน เขาสวมสูทราคาแพง พูดจาด้วยถ้อยคำที่สละสลวยและมีเสน่ห์ และปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาด้วยความมั่นใจ เขาให้การต่อศาลว่า เขาคือเหยื่อของแผนการสมคบคิดที่เจ้าหน้าที่สร้างขึ้นเพื่อทำลายชื่อเสียงของเขา เขาพยายามสร้างความสับสนและทำให้คณะลูกขุนไขว้เขว มันคือการต่อสู้กันระหว่างหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ที่จับต้องได้ กับวาทศิลป์และการแสดงที่จับใจคน ฝ่ายอัยการเริ่มนำเสนอหลักฐานชิ้นสำคัญที่จะมัดตัวเขาได้อย่างดิ้นไม่หลุด ชิ้นแรกคือเส้นผม จากการตรวจสอบอย่างละเอียดโดยใช้เทคโนโลยีในยุคนั้น พบเส้นผมของแจ็คตกอยู่ในที่เกิดเหตุและบนร่างกายของเหยื่อหลายราย แม้ฝ่ายจำเลยจะโต้แย้งว่าเป็นเรื่องบังเอิญที่เกิดขึ้นได้ในฐานะที่เขาเป็นนักข่าว แต่การพบเส้นผมในหลายคดีที่เกิดต่างกรรมต่างวาระและต่างสถานที่กันนั้น เป็นเรื่องที่ยากจะอธิบายได้ด้วยเหตุผลปกติ หลักฐานชิ้นต่อมาคือเส้นใยจากพรมในรถยนต์ของเขา เจ้าหน้าที่ได้เก็บตัวอย่างเส้นใยชนิดพิเศษ จากรถฟอร์ดมัสแตงที่แจ็คขับเป็นประจำ และเมื่อนำไปเปรียบเทียบกับเส้นใยที่พบบนเสื้อผ้าและร่างกายของเหยื่อ ก็พบว่ามันเป็นเส้นใยชนิดเดียวกันทุกประการ นี่เป็นข้อพิสูจน์ที่ชัดเจนว่าเหยื่อหลายรายได้เคยเข้าไปอยู่ในรถของเขาก่อนที่จะเสียชีวิต ซึ่งขัดแย้งกับคำให้การของแจ็คที่อ้างว่าไม่เคยรู้จักหรือพบเจอเหยื่อเหล่านี้มาก่อน มันคือหลักฐานที่เชื่อมโยงตัวเขากับเหยื่อโดยปฏิเสธไม่ได้ และหลักฐานชิ้นสุดท้ายที่ถือเป็นหมัดน็อกคือปมเชือกอันเป็นเอกลักษณ์นั่นเอง ฝ่ายสืบสวนได้เชิญผู้เชี่ยวชาญมาสาธิต และให้การว่าปมในลักษณะนี้เป็นปมที่หาได้ยากและมีความซับซ้อน ต้องใช้ความรู้ความชำนาญในระดับหนึ่ง จึงจะสามารถทำได้ และจากการสืบค้นประวัติของแจ็คในเรือนจำพบว่าเขาเคยเข้าฝึกฝนการผูกปมลักษณะคล้ายกันนี้ เพื่อใช้ในการหลบหนี แม้จะไม่มีหลักฐานโดยตรงว่าเขาเป็นคนผูกมัน แต่เมื่อนำมารวมกับหลักฐานอื่น ๆ ทั้งหมดแล้ว มันก็สร้างภาพที่ชัดเจนขึ้นมา ว่าแจ็คอุนเตอร์เวเกอร์ คือบุคคลเพียงคนเดียว ที่มีทั้งโอกาส แรงจูงใจ และวิธีการในการก่อเหตุฆาตกรรมต่อเนื่องเหล่านี้ หลังจากการพิจารณาคดีที่ดำเนินไปอย่างยาวนานและเข้มข้น ในที่สุดก็ถึงเวลาที่คณะลูกขุนจะต้องทำการตัดสินชะตากรรมของแจ็คอุนเตอร์เวเกอร์ แม้ว่าแจ็คจะพยายามใช้คารมและเสน่ห์ของเขาเพื่อโน้มน้าวคณะลูกขุนจนถึงวินาทีสุดท้าย แต่หลักฐานที่เป็นรูปธรรมนั้นมีน้ำหนักมากกว่า ในวันที่ 29 มิถุนายน 1994 คณะลูกขุนก็ได้มีคำตัดสินเป็นเอกฉันท์พวกเขาพบว่าแจ็คอุนเตอร์เวเกอร์มีความผิดจริงในข้อหาฆาตกรรม 9 กระทง จากทั้งหมด 11 กระทงที่ถูกฟ้องร้อง เสียงค้อนของผู้พิพากษาที่ดังขึ้นในวันนั้น คือการปิดฉากอิสรภาพ จอมปลอมของชายผู้หลอกลวงคนทั้งประเทศ และเป็นการมอบความยุติธรรม คืนให้กับดวงวิญญาณของเหยื่อผู้บริสุทธิ์ ในคืนเดียวกันกับที่ศาลมีคำตัดสิน ให้เขาต้องรับโทษจำคุกตลอดชีวิตนั่นเอง แจ็คอุนเตอร์เวเกอร์ ได้ตัดสินใจที่จะไม่ยอมให้ใครมาเป็นผู้ควบคุมชะตากรรมของเขาอีกต่อไป เขาใช้เชือกผูกรองเท้า และเชือกที่ดึงจากกางเกงวอร์มของเขา มาผูกเป็นปมที่ซับซ้อนและเป็นเอกลักษณ์ ก่อนที่จะใช้มันจบชีวิตตัวเองลงในห้องขังที่มืดมิดและเงียบสงัด สิ่งที่น่าขนลุกที่สุดเกี่ยวกับการกระทำครั้งสุดท้ายของเขาก็คือ ปมเชือกที่เขาใช้ในการปลิดชีวิตตัวเองนั้น เป็นปมชนิดเดียวกันกับที่เขาใช้ในการสังหารเหยื่อหญิงขายบริการทุกคน มันคือลายเซ็นสุดท้าย คือการสารภาพความผิดโดยไม่ต้องใช้คำพูดใด ๆ และคือการเยาะเย้ยกระบวนการยุติธรรมเป็นครั้งสุดท้าย การเสียชีวิตของแจ็คอุนเตอร์เวเกอร์ ได้ทิ้งคำถามและบทเรียนสำคัญไว้ให้กับสังคมออสเตรียและทั่วโลก คดีของเขาได้เปิดโปงให้เห็นถึงความอันตรายของการหลงเชื่อภาพลักษณ์ที่ถูกสร้างขึ้นโดยสื่อ และการให้อภัยอาชญากร โดยปราศจากการพิจารณาอย่างรอบด้าน เหล่าปัญญาชนและศิลปินที่เคยรณรงค์ให้ปล่อยตัวเขา ต่างก็ต้องเผชิญกับความรู้สึกผิดและความอับอายอย่างรุนแรง พวกเขากลายเป็นเครื่องมือที่ช่วยปลดปล่อยปีศาจกลับคืนสู่สังคมโดยไม่รู้ตัว คดีนี้ยังได้เปลี่ยนมุมมองของเจ้าหน้าที่สืบสวนที่มีต่ออาชญากรที่มีชื่อเสียงไปตลอดกาล พวกเขาได้เรียนรู้ว่าจะต้องไม่เชื่อในสิ่งที่เห็น และจะต้องตรวจสอบหลักฐานทุกอย่างโดยปราศจากอคติ ไม่ว่าผู้ต้องสงสัยคนนั้นจะเป็นใครก็ตาม เรื่องราวทั้งหมดของแจ็คอุนเตอร์เวเกอร์ คืออุทาหรณ์ที่สอนให้เรารู้ว่า การตัดสินคนจากภายนอกนั้น เป็นสิ่งที่อันตรายอย่างยิ่ง ชายผู้ซึ่งสังคมเคยมองว่าเป็นสัญลักษณ์ของการกลับตัวกลับใจ แท้จริงแล้วคือฆาตกรต่อเนื่องเลือดเย็น ที่ใช้ภาพลักษณ์อันสวยงาม เป็นเกราะกำบังในการก่ออาชญากรรมที่น่าสยดสยอง คดีของเขาแสดงให้เห็นถึงความซับซ้อนของจิตใจมนุษย์ และด้านมืดที่สามารถซ่อนอยู่ภายใต้หน้ากากที่สมบูรณ์แบบได้ มันคือการต่อสู้กันระหว่างความจริงกับภาพลวงตา ซึ่งในท้ายที่สุดแล้ว แม้ความจริงจะถูกเปิดเผย แต่ก็ต้องแลกมาด้วยชีวิตของผู้บริสุทธิ์จำนวนมากที่ต้องสูญเสียไปอย่างไม่มีวันกลับ และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของแจ็คอุนเตอร์เวเกอร์ ฆาตกรในคราบนักเขียนชื่อดัง คดีที่ทำให้ทั้งสองทวีปต้องสั่นสะเทือน และเป็นบทเรียนราคาแพงที่สังคมจะต้องจดจำไปอีกนานแสนนาน ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ ผมโตโต้จากช่อง SKETFILM หากคุณมีความคิดเห็นอย่างไร เกี่ยวกับคดีนี้ สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้ที่ด้านล่างนี้ และอย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้ เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวที่น่าสนใจในตอนต่อไป